อันตาเอาตัวนี้ถ่ายตาเอาตัวนี้ถ่ายแล้วตาลงคลิปตัวนี้แล้วมันสิเป็นอยู่บ่หรือมีการโอนบ่
มันก็ลงในช่องตานั่นแหล้ว
โอ้แต่ว่าตาเชื่อมันใช่ตัวนี้เด้
แม่นมันเมลเดียวกัน
ไม่ด้วยกันเลยกับตัวนี้
ของผมสามเครื่องหมดนะเมลเดียวกัน
โอ้
ใส่ได้
บอกให้จังซี่ได้แม่เนาะ
สิถาม
เอาตาเดี๋ยวเว้าไม่ดูเมื่อกี้ว่าเป็นหยังก่อนมื้อเช้านี่
ฮะ
มื้อเช้าเป็นหยังก่อนมื้อเช้า
โอ้ยเขาทวนความหลังมันแต่พูนตั้งแต่ฝันพูน
อ๋อตั้งแต่ฝัน
ตั้งแต่ว่าตาตายคืนพูนเขาบ่คือหูจักกูว่า
แล้วเขาเจ้าคือรู้จัก
โอ้ยก็ตาเขาไปเบิ่งในคลิปของเขาเขาตาเห็น ก็ตาเขาบอกอีหลีแต่บ่แม่นแม่ชีแต่แม่นบ่แม่นแม่ชีอีหลีแม่ชีในความฝัน บ่แม่นฝันตาฟื้นขึ้นมา
เขาเจ้ามาทวนความหลังจังได
เอาเขาจะลงคลิปเนาะ
ลงคลิปช่องใดล่ะลงคลิป
อย่าเว้าช่องเนาะย่าน
อ๋ออย่าเว้าช่องมันว่า
เมืองนอกบ่
ฮะ
ทางเมืองนอกเมืองไทย
เมืองนอก
อ๋อทางเมืองนอกเขาเจ้าลงคลิป
ทางเมืองนอก
อ๋อ
ตากินเหล้าเมาเมากะจะให้มันตายไปเลยนะ
อ๋อ
คือไห้ก็เมื่อยไห้ห้องเมื่อยเมื่อยไห้เมื่อยหยังเลยนะ
อืม บัดนี้
ที่ตาบ่ตายบาด
บัดนี้เขาเจ้าเอาคลิปมาลงบัดนี้ตามาเห็นความหลัง
เออ เห็นข้างหลัง
อ๋อคือจังเขาเจ้ามาลงคลิปทวนความหลังให้ตา
ตาเหลือแต่ ตาเสื้อผ้าตาบ่มีตาฟื้นขึ้นมาตาบ่มี
ตาเลยคิดพ้อ
บ่มีเสื้อผ้าเลยมีแต่กางเกงในตัวเดียว
อืม
เมซี่ว่าอย่าเอาเพิ่นไปเถาะว่าให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะเมซี่มา7คนเนาะ
อ๋อตอนนั้นฝัน
ว่าฝันก็แม่นว่าเป็นหยังก็แม่นตั้งตี 5ตาฟื้นขึ้นมา
อืม
ตาฟื้นขึ้นมาไปเห็นในคลิปเอ้า มันได้ไปย่ามเหิงคิดนะ แม่นก็
ก็มีนะครับโครงการนะครับโครงการ
เขาเจ้า มันคิดพ้อ เลย
คือพ่อเราหายเลย
ที่จะมีการประกวดประชันนะครับ
บ่มันต่ำ
มันต่ำ
ความสามารถนะครับ
เหตุการณ์มื้อนั้นนะ
อ๋อมันจุกเด้
เหมือน
การปลูกผักนะครับปลูกผักสวนครัว
สิไปใช้นางก่อน
นั่งหยัง
ผมคนถ่ายคลิปอยู่ไหม
ปลูกผักสวนครัว
มาถ่ายคลิปอยู่
เออ
15 แปลงนะครับ
มาถ่ายก็ถ่ายตัวน้อยเฮ็ดจังได๋จ้ะ
ปลูกผักสวนครัว15แปลงนะครับ
สิไปใช้
ที่ของ
ที่เข้าไปในเรือนว่า
โอ้ยเว้าสู่ฟังกันเว้าสู่ฟังกันมันเป็นจังไดเหตุการณ์เว้าสู่ฟังดูลูกหลาน
คุณพอลลี่นะครับ
โอ
15 แปลงนะครั้บ
สิได้
ยที่แรกมันฝัน
อ๋อ
บ่
มีรางวัล
ได้เลขว่าได้เลขว่า
ตัวฝันต่างหากตัวฝันต่างหากตัวฝันต่าง
นะครับ มีรางวัล
เอาเกี่ยวกับ
หาก
ในการแข่งขันนะครับ
เลขกันนะ
ตัวปัญหามันบ่อยากเว้าเรื่องปัญหามัน
ตอนนี้มีมา
เอา
ซ้ำซากเนาะ
ประกวดแล้ว
ขามเลยครับอันไหน
มันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
13 คู่
อ๋อถามมานานแล้วอ๋อ
เป็นปีแล้วผ่านมาแล้วเป็นปีแล้ว
มี แปลงผัก15 แปลงขาดอีก 2 แปลง
เออ เบิดปัญญาแล้ว
อืม
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าก็จะจักเทื่อแล้ว 2-3เทื่อแล้ว
เอาครบแล้วบอก โอ้เจ้าเขียนมา13เกือบแล้วเนี่ย
เพราะทีนี้โลกนี่
จะเขียนมาบอกครบตัวนี้
ไปอยู่โลกใหม่ก็ไปบ่ได้
เกือบค่อยตัวนี้
ที่ขาตัวตายก็บ่กล้า
จะประกวดเพิ่มตัวนี้
แม่มันกินเหล้าเลยเนาะเจมเนาะ
เอาเขียนให้เต็มหน่อย
กินก็ยังบ่ตายอยู่ที่เศร้าว่ะ
นะ 15แปลงครบแล้วนะพอลลี่บอกแจ้งบอกว่าครบแล้วนะครับ
ยาก็เศร้าสูบ เราก็เศร้ากิน
อืม
รางวัลที่1นะครับ
มันมีคนมา
รางวัลเงินสดนะครับ
มีคนมาสะกิดก็เลยแบบต่ำหัวใจตึกเลยเนาะ
3,000 บาท
เขาเล่ากำลังขึ้นมา
รางวัลชนะเลิศนะครับ
เขาบอกกำลังขึ้นมา
ในการปลูกผัก
กับปวดโป้เนาะ
นี่ขนาดปลูกผักยังมีรางวัลนะ
กำลังเรากำลังไล่สดอยู่เนาะ
ไทยบ้านนอกลงสมัครหรือยัง
อ๋อแม่นเบิ ดบ่แม่น
อันนี้คือเหตุการณ์คือมื้อเช้านี่แมันบ่ที่ตา
มื้อเช้า
เพิ่นไล่ตีห้า
บ่แม่นอย่างเดียวบ่แม่นอย่างเดียวคือบ่แม่นว่า
ตาชาญไล่ตอนตีห้า
ไทยบ้านนอกสมัคร
ติ หามื้อเช้านี่
ผมเบิ่งอยู่
รางวัลที่2นะครับ 2,000 บาท
คือตอนฝัน
ลูกทีมสมัครหรือยัง
บ่แม่นตัวจริงบ่แม่นแมซี่ตัวจริง
สละ
แต่
อืม
สิทธิ์อีกแล้ว
แมซี่อยู่ในสติเฮาบ่มีแล้วเฮาบ่มีสติแล้ว
อืม
รางวัลที่ 3แล้วครับ
ช่วงนั้น เบิด
รางวัลที่ 3เป็นรางวัลชมเชยนะครับ
สติเฮาบ่จักไปไสแล้ว ลูกเมียเฮาก็บ่อยู่หนีบ่แล้ว
อ๋อ
อืม
เขาไม่สนทนาแล้ว ถ้าตายก็ตายคนเดียวเลยวันนั้นนะ ไม่มีใครดูแลเลย
อืม
ตาเลยนึกถึงตอนนั้น
อืม
ตาเลยร้องไห้เลยเมื่อเช้า หันกล้องทางโน้นติดฟ้า ขอโทษทีนะครับ หันกล้องมาติดฟ้าเลย ไม่อยากจะให้เขาเห็นน้ำตา แต่ก็เจอแล้วแหละ เพราะก่อนจะมาลงไลฟ์ก็ต้องหันกล้องเข้ามาหน้าตัวเองเหมือนเดิม
อืม อ๋อตอนร้องไห้ตากลับกล้อง
ใช่แล้ว
นี่ครับตาชาญเปิดใจถึงเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับ มันก็ผ่านมาแล้ว
แต่เหตุมันเกิดนะมันเกิดนานแล้วเกิดแต่โน้นน้องเสีย
ผ่านมาแล้ว
ประมาณเดือนสองเดือนโน่น
อ๋อ
เหตุมันเกิดกับตัวตานะ ก็ตาไปเห็นคลิปแล้วตาโอ้โห เขารู้ได้ยังไงเขารู้ได้ยังไงงงเลย งง แต่อาจจะตาจะละเมอพูดไปหรืออะไรไปเกี่ยวกับชีวิตมาหลายๆครั้งอาจตาจำไม่ได้
อืม
มันก็เลยเขาก็
เหตุการณ์อันนี้ติ เหตุการณ์ที่เขาเจ้า
เห็น
มาทวน มาทวนความเก่าความหลังตาเด้
ความจริงของตาชาญทำไมตาชาญถึงคิดสั้น
อ๋อ วันที่เขาเจ้ามาทวนนะ
ไปลงคลิป
เอามาลงคลิปตาไปเห็นจังไดบัดนี้
ฮะ
ตาไปเห็นจังได
จักแล้ว คนไปปั๊บไปปั๊บมามันอยากเห็น
เลื่อนไปเลื่อนมาเด้อ
ในประเทศไทยอันนี้นะ ประเทศลาวก็เห็นประเทศทั่วโลกเห็นเบิด
เป็นสาธารณะ
อืม
สาธารณะเห็นเบิด
ครับ
ขนาด
อ๋อ
สิทธิ์ยิ้มใส่ผู้สาวตายังเห็นเลย
ฮะตอนไหนตา
ตอนไหนก็ยัง
ผักนี้มีซ้ำใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
มีซ้ำนะ เพราะมันมี15แปลง ตัวอย่างผักมี11
เอาตาชาญนี่ลุกขึ้นมาไลฟ์ทุกเช้าเลยใช่ไหมตอนเช้า
ก็มีทั้งหมด15 คู่
ปกติก็จะไลฟ์ทุกเช้าแต่เมื่อเช้านี้
นะครับที่สมัครมาแล้ว
ก็
มีผักให้เลือกนะครับ 11 ตัวอย่างนะครับ
นึกว่าจะไลฟ์ตี 3ตี 4แต่ก็กลัวยายเขานอนไม่หลับ
มีชีหอมขึ้นช่ายโหระพา
อืม
แต่พอยาย
ว่าอยู่ตื่นมาเลื่อนโทรศัพท์เอ้า
ชีลาว
เขาไป
แมงลัก
ตาชาญไลฟ์
หรือผักอีตูบานเฮา
ตี 5ตาก็ไลฟ์เลยเมื่อเช้า
เห็นตาชาญขึ้นไลฟ์อีก 7 โมงบ่
เขียวน้อยผักกาดเขียวน้อยกวางตุ้งคะน้า
อีกรอบหนึ่ง
รอบสอง
ผักบุ้งต้นหอมกระเทียม
โอ้ <chuckles>
กำลัง โอ้กำลัง
เดี๋ยวจะมีการจับ
คุยสนุก
นะครับจะให้จับว่าใครจะเจอนะครับ
พระมาแล้วขอลงก่อนไปตามพระก่อน
เจอผักอะไรคู่ไหนจะเจอผักอะไร
ตามพระมาแล้วก็ มาต่อที่นี่ก็
นะแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะคะ
แล้วก็ออกไปนาเลี้ยง
เอาคู่แรกมาเลยคู่แรกมาเลยจะได้รู้
เอา วัวควายอะไรเรียบร้อยแล้วก็
อ่ะให้จับเลย
กลับ เข้ามา
อืมครับ
กินข้าวอาบน้ำ ก็นึกว่าจะมาถ่ายคลิปตรงนี้
อ่ะคู่แรกเดินเลยครับเดินเลย
บ่เข้าไปงานจักหน่อยบ่ตา
นี่เจ้าเดินไปเลย
ไม่ไปดอกคือว่า
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้
บ่มันผิดสูตร
เจ้าจับไม้ไปด้วยคู่แรกพี่เฟื่องนะครับกับป้าซอ
มันผิดสูตร เขาเปิดสมุนไพรแล้ว
เอา ลุ้นจะได้ผักอะไร
เข้ามาเปิดเข้ามาใส่ลี่อา
อยากได้ผักอะไรถามก่อน
มันเลยผิด
บ่ถ้าเจ้าของแบรนด์เห็นเขาก็สิเอาเสื้อให้ตาเลยนะ
ให้ ขอให้เจ้าได้ผักบุ้งเอา
เพราะว่าตาชาญถ้าใส่เสื้อแล้วเนี่ยแบรนด์จะดังเลย แบรนด์นี้จะดังทันที
ผักกาดเขียวน้อยเอามาเอาเขียนไว้หลัก
นี่ โอ้วางไผ่
อังไงอังไง
ฐาน อันนี้มาด้วย
อันนี้ว่างอย่างบุญ
รีไว
เอาผักกาดเขียวน้อยเขียนด้วยผักกาด
วางเยี่ยม
วางเยี่ยม <laughs>
เขียวน้อย
ลืมเอาเสื้อมา
เยี่ยม
แต่โทนขาวแต่โทนขาว
ได้แล้ว
ตาชาญไปแล้วนะขอบคุณตาชาญนะครับที่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง
จากคู่หนูนาพาไปดูกับพี่ต่อ TC Channel โอ
ครับผมนี่เป็นประสบการณ์อะไรครับจ่า
้ยคู่รัก
แล้วทำไมคุณไม่พูดอะไรเลยผมถาม
ตาชาญบอกว่า
เพื่อกับคู่รักมา
อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเป็นปีนึงแล้ว
โอ้ ทำอะไรเป็นคู่
แล้วก็ FC มาคอมเมนต์เนาะประมาณนี้
อยากได้ผักอะไรพี่
เขาจะเอาคลิปมาลง
แล้วเอาคลิปอ๋อทำคลิป
อ๋ออยากได้แมงลักกับอีตู
มีช่องหนึ่ง เอาคลิปมาลง
จะใส่ผักก่อน
พอตาไปเห็นตาก็
ได้โหระพาโอ้ใกล้เคียงโอ้
มาไลฟ์สดแล้วก็ตารู้สึกว่ามันสะเทือนใจ
ตื้นตันนะ
ยปลูกง่ายเหมือนกันเอ้า
ตื้นแบบว่า มันจุกในอก
จุกมันจุกมันจุก
มันจุกในอกของตานะครับผมตาก็เลยร้องไห้
พี่เหน่งเมเด อยู่ไหนเนาะ
ในคลิปไลฟ์สดเมื่อเช้า
คู่นี้นี่ก็
เข้าใจบอ
ก็เลยคลิปนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตาชาญร้องไห้เมื่อเช้า
คู่รักอีก เอ้า พี่เหน่งไม่มานะ
ใช่
ใช่ตาก็เลยมาพูดให้เราฟังเรามานั่งอยู่ตรงนี้ 3คน
เจ้าจะได้จับทีหลังเด้อนะจะได้ไม่มีตัวเลือกนะมาจับเร็ว
ตาก็เลยมาพูดให้ฟังว่ามีคนมาเอาคลิป
โอ้แต่แกบอก
ไปแล้วบอก
มาลงนะครับแต่ที่จริงแล้วคือผมมองว่านะ
ไปธุระแล้วเอาไปทะเลาะแล้วอ่ะช่องพี่ชัยชาแนลกับสาวมณีชวนชมเอามาจับเลยค่ะ
คือเรื่องพวกนี้นะมันน่าจะ ปล่อยผ่านได้แล้วนะอย่างที่ผมพูดดีแต่เอ็มถ่ายคลิปผมเมื่อเช้านี่แหละ
จะได้ผักอะไรอยากได้ผักอะไรน
คือเรื่องพวกนี้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วมันไม่น่าจะเอามาตอกย้ำคนที่เขาสูญเสียคนที่เขาเสียใจ
ึกไว้ในใจ จับแล้วอยากได้ผักอะไร อยากได้ผักบุ้ง
ผมว่ามันไม่ควร
ครับผม
นะครับทำคอนเทนต์อย่างอื่นก็มีอย่างกัปตันเขาก็มีคอนเทนต์ครับผมสวัสดีครับอะไร
อ้า วได้กวางตุ้งโอ้ยใกล้เคียงนะครับ แมงทับพลูกับป๋าแดงโอ้ยปลูก
อย่างจ่าเอ็มนี่ก็มีคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับผมเนาะก็
ไหวแล้วป๋า
ผมถ่ายคนอื่นอย่างเดียวครับ
แดงนี่แดงไหน ป๋
ชอบถ่ายคนอื่นนะค
ครับผม
าอัดฉีดเยอะๆ
รับ
คลิปนี้
ครับผม
เลยให้แมงทับพลู
ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
คลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผมก็ฝากไว้
มึงทำยังไงก็ได้ขอให้มันมา
<laughs> 8 นาทีแล้วครับ
ประมาณนี้นะครับ 8 นาทีนะ
ป๋าได้กินกำลังหลักแล้วเอ้าแมงทับพลูอยากได้ผักอะไรแมงทับพลู
<laughs> บ่ต้องคลายบ่ต้องเครียดเด้อครับ เฮฮาปาร์ตี้กันไปให้กำลังใจตาชาญ
โอ้ยไม่มีผักบุ้งเลยผักก็อยากได้ผักบุ้ง